ปีใหม่นี้เขาฝากมาบอกอะไร อ่ะวันนี้อาจารย์แม่นำหัวข้อเด็ดๆดีๆโดนใจมาให้กับลูกๆทุกคนอีกเช่นเคย สวัสดีทุกคนนะคะ อาจารย์แม่ฮันนี่อาจารย์เองนะคะ เอาละนะคะ ปีใหม่นะคะ คนในใจของลูกๆเนี่ยเขาฝากบอกอะไรในปีใหม่นี้ ซึ่งโอ้โหพรุ่งนี้ก็เตรียมนับถอยหลังกันเลยนะคะ ลูกๆ แล้วคนของลูกๆ คนที่อยู่ในใจของลูกๆเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกันนะ เรามาดูกันค่ะว่าไพ่ป๊อกนะคะจิตสื่อสัมผัสอยากจะบอกนะคะพลังงานดีๆอะไรปลดปล่อยอะไรออกมาจากปากของเขา ซึ่งไพ่นะคะจะเป็นตัวแทนปากคนคนนั้นของลูกๆ แต่แม่ขอย้ำขอบอกก่อนนะคะ ลูกๆว่าอันนี้นะคะเป็นคลิปนะคะ ซึ่งเป็นคลิปโดยรวมเป็นการทำนายโดยภาพรวมเท่านั้นไม่อาจตรงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ ลูกๆ แต่ถ้าเป็นพลังงานดีก็รับคำทำนายกันเลยจ้า พลังงานไม่ดีก็อย่าคิดโมคิดมากอะไรนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ลูกๆกดหน้าลิงก์ที่หน้าไบโออาจารย์แม่เลย เรามาดูกันว่าคนในใจของลูกๆเนี่ยเขาอยากฝากบอกอะไรในปีใหม่นี้มาดูกันลุ้นกันลุ้นกันลูกๆ โอ้โห ใบแรกอาจารย์แม่ก็แบบ คือความรักเต็มเปี่ยม ความสุขเอ่อล้นคิดถึงมาก หนึ่งใบ อุ้ยแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าแบบ เหมือนอ่อนล้าอ่อนแรงเพลียนะคะ อาจจะมีแบบเจ็บคอมีไอนะคะ อาจจะทำงานหนักก็ได้ก็เลยแบบอยากพักผ่อนนะ แล้วเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยดูแลตัวเองนะ พักผ่อนเยอะๆเป็นห่วงด้วยนะคะ โอ้โห มันเป็นไพ่ที่แบบว่าเขาวางแผนไว้ในอนาคตนะคะ อยากจะเจอเรานะ อยากจะสานสัมพันธ์ต่อ อยากจะพัฒนานะคะ ให้มันเติบโตมากขึ้นนะคะ เห็นต้นไม้ไหม คือเขามองว่าอยากจะศึกษาดูนิสัยใจคอ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าเติบโตไปมากกว่านี้ ขอหนึ่งใบค่ะ อีกหนึ่งใบ โอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของการมั่นหมายสู่ขอแต่งงานกันเลยทีเดียว นี่เขาวางแผนถึงอนาคตแล้วนะคะ ลูกๆ มาดูข้อความในใจซิ เขาอยากบอกอะไร มาดูซิ อุ้ยลุ้นมาก ลูกๆค่ะ โรแมนติกอ่ะ ดีมาก พลังงานแบบน่ารักกรุบกริบ น่ารักมาก รอฉันนะ อีกไม่นานเราจะได้พบกัน โอ้โห ลูกๆ แม่ดีใจด้วย โห ยินดีมาก ต้อนรับปีใหม่ปังมากค่ะลูก